ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ตัวเขานั้นเป็นเจ้าหน้าที่กรมไฟป่า ที่อยู่ในภูเขาแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี ที่ตัวเขานั้นได้พบกับเรื่องราวสยองขวัญ ในตอนที่เขานั้นได้เข้าไปทำภารกิจดับไฟป่า มันจึงได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองขวัญในครั้งนี้ ภูเขาแห่งนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะณปัจจุบันภูเขาแห่งนี้ก็มักจะได้รับความนิยมจากผู้คนเป็นค่อนข้างมาก เรื่องนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันหนึ่งที่เขานั้นได้เข้ามาทำงานตามปกติ โดยปกติแล้วนั้น เวลาที่เขาทำงานที่นี่ เขาก็ไม่ค่อยที่จะพบเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆ หรือเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณเลย วันนั้นเขากับเพื่อนที่ทำงานอยู่คนหนึ่งที่ตัวมักติดกันอยู่ตลอด เวลาไปไหนมาไหน เขาทั้งสองคนก็จะไปมาด้วยกันตลอด วันนั้นเพื่อนสนิทของเขาก็ได้เดินเข้ามาหาเขา พร้อมกับบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่อยู่ไม่ไกลออกจากที่นี่ บอกมาว่าพวกเขาเหมือนจะเห็นควันหลงจากท้ายภูเขาที่อยู่ไม่ไกลจากนี้ พอเขาได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็ได้เตรียมตัวเพื่อจะได้เดินออกไปดูตามที่ได้รับแจ้งในวันรุ่งขึ้น เช้าวันต่อมา เขาก็เตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อย จึงได้ออกเดินทางกันทันที พอรวมตัวกันครบ พอรู้จุดภูเขาที่แน่ชัดแล้ว พวกเขาก็ต้องเดินไปที่จุดนั้นแทน เพราะรถยนต์นั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ ซึ่งตอนนั้นมีเขากับเพื่อนในทีมทั้งหมด5คนที่ต้องเดินทางไป หลังจากที่เดินเท้าเข้าไปในป่าได้สักระยะใหญ่ๆ ก็เกิดการสงสัยกันว่า ในตอนนั้นพวกเขาก็เดินกันมานาน สักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ไม่ไปถึงจุดนั้นสักที ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกมาก เพราะตอนที่เช็คดูจากแมปแล้วนั้น มันก็ไม่ควรที่จะไกลอะไรขนาดนั้น ก็เลยมีการบอกในทีมว่าให้หยุดเดินก่อนและมาปรึกษากันว่าจะทำอย่างไร จึงได้มีการตั้งจุดพักก่อน และค่อยเดินทางกันต่อไป ซึ่งในตอนนั้นบางคนก็เริ่มเกิดอาการกังวลกันบ้างแล้ว บางคนก็กลัวจนตัวสั่น มันไม่ใช่เรื่องสนุกมากนัก แต่ก็ได้มีคนหนึ่งบอกไว้ว่า ไม่มีอะไรหรอก พอหลังจากพักกันเสร็จ ก็ค่อยเดินทางกันต่อเดี๋ยวก็ถึง ในตอนนั้นทุกคนก็ได้พักผ่อนกัน หาอะไรกินกันตามปกติ ในตอนนั้นทุกคนก็ได้นอนพัก งีบกันจนเพลิน จนเวลาผ่านไปจนถึง 4 โมงเย็นแล้ว ตอนนั้นทุกคนก็ตกใจกันมาก เพราะท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ก็รีบพากันปลุกกันให้ตื่น ด้วยความที่ฟ้ามันกำลังจะมืด ถ้าให้เดินต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะถึงตอนไหน แต่ถ้าจะกลับก็คงไม่ทันแล้ว หัวหน้าทีมจึงได้ออกไอเดียว่าให้ตั้งแคมป์นอนพักกันที่นี่เลย น่าจะเป็นการดีที่สุดในตอนนั้น จึงได้มีการตกลงกันว่า ให้มีการจัดเวรเพื่อที่จะเฝ้ายามกัน ต้องมีคนมาเฝ้าให้ได้ตลอดเวลา ทุกคนจึงได้พากันหาไม้มาจุดไฟกัน เพื่อที่จะป้องกันพวกสัตว์และพวกภูตผีวิญญาณภายในป่า เพราะในป่าแห่งนี้ไม่รู้ว่ามีภูตผีวิญญาณ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ